สวัสดีชาว Meta Human แล้วก็คุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้ทุกคนนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปบิวปืนที่หลายๆ คนเรียกร้องเข้ามานะครับ แล้วมันเป็นปืนที่ยอดนิยมมากๆในทุกๆเกมเลยนะครับ ถ้าเห็นสะพายอยู่ที่ข้างหลังเนี่ยก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับ มันคือปืน SCAR หรือชื่อในเกมคือ SOCR แต่ผมก็ไม่มั่นใจมันย่อมาจากอะไรนะ แต่เขาก็คงบิดลิขสิทธิ์นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเราจะเรียกกันในแบบคุ้นปากเลยนะครับสำหรับ SCAR SCAR ทองกระบอกนี้นะครับในเกมจะชื่อว่า SOCR The Last Valor มันเป็นปืนที่เล่นง่ายมากๆนะครับ โดยที่วิธีการของมันมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าผมบิวปืนกระบอกนี้ไปในทิศทางไหน ทำไมหน้าปกคลิปผมถึงเขียนแบบนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยในคลิปคลิปนี้ครับ ปืนกระบอกนี้นะครับ Scar The Last Valor มันเป็นปืน tag ประเภท Shrapnel นะเผื่อใครยังไม่เข้าใจนะครับว่า tag Shrapnel คืออะไร เดี๋ยวเรามาดูว่าในวิกิเนี่ยเขาเขียนยังไงบ้างนะ อ่ะเรามาดูที่ปืนกระบอกนี้กันนะครับ หลังจากที่เราเปิดวิกิในเกมขึ้นมานะ keyword ของปืนกระบอกนี้คือ Shrapnel อย่างที่บอกไปก่อนหน้านั้นนะครับ วิธีการเล่นของปืนกระบอกนี้เขาให้ทิปมาง่ายๆว่าไปเพิ่ม crit rate เพื่อที่จะทำให้ trigger Shrapnel ได้ง่ายขึ้น เพื่อจะทำให้เรา boost damage overall ได้สูงมากขึ้นนะครับ มาดู tag Shrapnel กันดีกว่าเผื่อบางคนยังไม่เข้าใจนะครับว่า Shrapnel คืออะไร Shrapnel ก็คือทุกๆการยิงนะครับหลังจากที่เรายิงเข้าเป้าหมายเนี่ยกระสุนหนึ่งนัดจะ random ออกไปในส่วนที่เราไม่ได้ยิง เช่น เรายิงเข้าไปที่ตัวนะครับ กระสุนอีกหนึ่งนัดที่มัน trigger ออกมาตามโอกาสที่มันติด มันจะมีโอกาสไปติดส่วนอื่นๆ ยิงตัวมีโอกาสเด้งไปที่หัว เด้งไปที่แขน เด้งไปที่ขาอะไรประมาณนี้ ดังนั้นปืนกระบอกนี้คือการทำ damage แบบสุ่มใส่ part body อื่นๆ ของร่างกายเป้าหมายนะ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์ หรือว่า monster ต่างๆ ในเกมนะครับ ก็ยิ่งมี part ในร่างกายมากมายนะครับ ก็จะมีโอกาสเด้งไปติด part อื่นๆด้วยนะ ทีนี้การคำนวณ damage ของปืนกระบอกนี้นะครับของตัว Shrapnel เนี่ยก็คือมันจะคิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage หลักที่เราโจมตีเข้าไปนะ อย่างเช่น เราโจมตีเข้าส่วนตัวเนี่ยที่ หนึ่งร้อย หน่วย มันก็จะมีโอกาสไปเด้งส่วนแขนที่ ห้าสิบ หน่วย หลักการทำงานมันง่ายแค่นี้เลย แต่ประเด็นของปืนกระบอกนี้นะครับก็คือ damage Shrapnel ที่มันเด้งเนี่ยมันสามารถที่จะติด crit ได้นะครับ แต่ว่า crit damage ที่มันเด้งก็ขึ้นอยู่กับระยะทางที่เราห่างจากเป้าหมายด้วยนะ ทีนี้ Shrapnel เนี่ยมันจะเป็นความสามารถที่กระสุนนะ ไม่ใช่ตัวธาตุหรือตัว status อะไรต่างๆ นานานะ Shrapnel มันเลยเป็นปืนที่เล่นง่ายมากๆนะครับ ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ damage มันสามารถ deal แบบ critical ได้นะครับ แล้วก็สามารถ deal critical damage bonus ได้ด้วยเนี่ยเวลาโจมตีเป้าหมายเข้าที่จุดอ่อนเนี่ยมันก็เลยจะมีหลายบิวมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนที่เน้นไปทางด้านจุดอ่อน แล้วสร้างเงื่อนไขต่างๆทำให้เราสามารถ boost damage ไปได้สูงขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ปืนกระบอกนี้ในแบบฉบับที่ผมบิวเนี่ย ผมจะทำให้เงื่อนไขในการเล่นปืนกระบอกนี้น้อยที่สุด ถึงขั้นที่คิดง่ายๆก็คือ คุณแค่ยิงให้โดน แค่นั้น ก็พอ แล้วที่เหลือความสามารถของปืนกระบอกนี้จะทำงานเองนะครับ การคำนวณ damage ของปืนกระบอกนี้นะ ก็คือ damage multiplier เนี่ยจะคำนวณจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือจากข้างต้นที่เขาเขียนไว้นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปคูณกับตัว Shrapnel Damage Bonus แล้วก็ไปคูณกับ Final Shrapnel Damage Bonus นะ ดังนั้นถ้าเราอยากจะทำให้มันแรงขึ้นนะ เราจะต้องไปหา mod ที่มี Exclusive Attribute ที่ติด Shrapnel Damage Bonus มาด้วยนะครับ ทีนี้ไปดูในส่วนของไกด์อื่น ๆ ที่ในวิกิเขียนบอกกันบ้างนะครับ ในเกมเนี่ยจริง ๆ เขาจะ recommend นะครับว่าให้ใช้หมวกเบเล่หรือว่าให้ใช้ Cage Helmet ซึ่งหมวกเบเร่เนี่ยมันเป็นหมวกม่วงนะครับ มันเป็นหมวกสีม่วง สามารถหาได้จากการทำภารกิจกับ เอ็น พี ซี หน้าไซโลซิกมานะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ก่อนที่จะเข้าไซโลซิกมาก็รับภารกิจครั้งแรก แล้วก็เคลียร์ พอเคลียร์เสร็จเอามาส่ง quest ก็จะได้หมวกเบเล่มานะครับ ส่วน Cage Helmet เนี่ยก็จะสามารถหาได้จากการไปกดจากตู้ Witch Machine นั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไอเทมที่เขาแนะนำกันว่าเขาแนะนำมาแล้วมันทำงานยังไงนะ หมวกเบเล่นะครับหลักการทำงานมันง่ายมากๆนะครับ ก็คือ Shrapnel Hit Path บวกหนึ่งแล้วก็บวก Shrapnel Damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์ Shrapnel Hit Path คืออะไร Shrapnel Hit Path ก็คือเวลาเรายิงโดนอก หนึ่ง นัด แล้ว trigger Shrapnel ไปเด้งที่หัวเนี่ย มันจะไปเด้งที่หัว สอง นัด ปักๆ แบบนี้นะครับ หลักการทำงานมันมีแค่นี้ ส่วนของ Cage Helmet นะ Cage Helmet ก็คือ Shrapnel Trigger Count บวกหนึ่ง คือการ Trigger Count ตรงนี้ไม่ใช่การเด้งผ่านส่วนอื่นๆนะครับ Trigger Count เนี่ยมันจะไปนับรวมกับ mod เพราะว่ามันจะมี mod ตัวหนึ่งในเกมนะครับ ที่เวลาเราใส่เข้าไปเนี่ย ทุกๆ ครั้งที่เรา Trigger Shrapnel ครบ ยี่สิบ ครั้งเนี่ย นั่นคือจำนวน ยี่สิบ ครั้งนะครับ มันจะระเบิด damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์การันตี Critical แต่หมวกตัวนี้นะครับ มันจะทำให้ Trigger จำนวน ยี่สิบ ครั้งเนี่ยกลายเป็น สิบ ครั้งแทน ดังนั้นเราก็จะสามารถระเบิดได้เร็วขึ้น แต่สำหรับ build นี้นะครับผมไม่ได้ใช้งานหมวก สอง อันนี้ เพราะอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันนะครับ ส่วน Weapon Mod ที่เขาแนะนำมานะครับเขาแนะนำเป็น Shrapnel Smash เพราะตัว Shrapnel Smash เนี่ยจะเพิ่ม Increase Crit Rate นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง วินาทีหลังจากที่เรา Trigger Shrapnel สามารถ stack ได้สูงสุด ยี่สิบ ครั้ง นั่นหมายความว่าเราจะเพิ่ม Crit Rate ได้สูงสุดที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย ส่วนวิธีการหาตัว mod ตัวนี้นะครับก็แค่ไปลง Shadow Hound ระดับ Hard ขึ้นไปหรือว่าระดับ Pro นะ ส่วน mod ที่เขาแนะนำมานะครับก็คือ Explosive Shrapnel ก็คืออย่างที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านั้นนะครับว่าถ้าเรายิงครบ ยี่สิบ ครั้งเนี่ย มันจะ deal damage เพิ่มขึ้น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ Shrapnel Damage และการันตี crit แน่นอนในตัวนี้เขาเขียนไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถหาได้จาก Silo เอ็กซ์ วัน อันนี้จะเป็นวิธีการหาที่ง่ายที่สุดนะ อันนี้คือข้อมูลสั้นๆ ง่ายๆ ที่ทางวิกิแนะนำทีนี้ผมจะฉีกฉบับของตัววิกิและคอมเมนต์ออกไปนะครับว่าเราจะไม่ใช้ตามนี้เลย มันอาจจะมีบ้างบางอย่างที่ใช้ แต่ผมจะใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน ด้วยความที่ผมต้องการให้ปืนกระบอกนี้เนี่ยมันเป็นปืน all around สามารถไปได้ทุกคอนเทนต์ลงได้ทุกอย่างและเงื่อนไขน้อยที่สุด เงื่อนไขเดียวของปืนกระบอกนี้คือ ยิงให้โดนในส่วนที่ไม่ใช่จุดอ่อนของเป้าหมายแค่นั้นพอครับ ส่วนที่เหลือปืนมันจะทำงานของมันเองนะ เรามาดูในส่วน status พื้นฐานของปืนกระบอกนี้กันก่อนนะครับ ตอนนี้ปืนกระบอกนี้บวก สิบ ไปเป็นที่เรียบร้อยนะ damage อยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ด นะครับ fire rate อยู่ที่ ห้าร้อย ร้อยสิบห้า magazine ตอนนี้ปัจจุบันอยู่ที่ สามสิบแปด นัด ส่วน crit rate ปัจจุบันเริ่มต้นอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ Weak Spot Damage อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ Crit Damage อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์หลักการทำงานของปืนกระบอกนี้นะครับ ก่อนหน้านั้นเป็นวิธีการทำงานของ Shrapnel เนาะ แต่ปืนกระบอกนี้คือ สี่เปอร์เซ็นต์จะมีโอกาส Trigger Shrapnel on Hit ถ้าเรายิงติด Critical มันจะขึ้น สอง ฮิต และการโจมตีแบบ Critical Hit จะเพิ่มโอกาสการติด Shrapnel บวก หนึ่ง เป็นเวลา หนึ่ง วินาที และ Shrapnel Critical Damage จะเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ปืนกระบอกนี้ทำงานแค่นี้เลยนะครับ ก็คือทุกๆการยิงใส่เป้าหมายเนี่ย จะมีโอกาสติด Shrapnel สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าเรายิง crit มันจะเด้ง สอง hit ส่วน calibrate ของปืนนี้นะครับ จะใช้เป็น Rapid Shot นะครับ เพราะว่าเราต้องการให้ fire rate ออกมาสูง แล้วก็เพิ่ม Reload Speed ด้วย เพราะว่าปืนนี้จะไม่ใช่บิวที่ยิงไม่จำกัดกระสุนนะครับ เราจะต้องมีการ reload กระสุนด้วยนะ ส่วน suffix บวก เจ็ด กับบวก สิบ นะครับ ก็จะเป็น crit rate นะ ส่วนอาวุธรองก็จะเป็น Recurve Crossbow นะครับ ในกรณีที่ลงดันแล้วอยากจะเคลียร์พวกตัว Elite ในด่านนะครับ ก็สามารถเอา Recurve Crossbow เนี่ยไปใช้งานสำหรับแปะ buff ได้ ซึ่งอันนี้ก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าสำหรับ อาร์ ห้าร้อย นะครับ มีอธิบายการทำงานไว้หมดแล้วนะ มาดูในส่วนของสวมใส่กันก่อนบ้างนะครับว่าผมใช้อะไร ปัจจุบันผมเลือกใช้ Key Item เป็น Gas Tight Helmet มันทำงานยังไงนะครับ ก็คือปกติแล้วนะครับ เวลาเรายิงติด Trigger Shrapnel เนี่ย มันจะเด้ง Maximum อยู่ที่ สอง ส่วนนะครับอาอาจจะไปเด้งหัวเด้งแขนอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่า Trigger ตัวนี้นะครับจะเพิ่ม path max ไปอีกหนึ่ง path ก็คือมันอาจจะเด้งแขนซ้ายแขนขวาแล้วก็หัวอ่ารวมถึงฮิตที่เรายิงไปด้วยนะครับ แต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับ ประเด็นมันอยู่ตรงที่ Shrapnel Damage มันจะแรงขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าตั้งต้นคือ Damage deal เข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือ หนึ่งร้อย หน่วย มันจะได้โบนัส damage เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ นั่นหมายความว่าการยิงให้ติด Shrapnel เนี่ย มันจะ damage แรงกว่าการยิงแบบปกติ การทำงานของหมวกนี้มีแค่นี้นะครับ ส่วนเซตอื่นๆนะครับ ผมก็ยังใช้เป็น สาม Lone Wolf นะครับ แล้วก็ สอง Falcon หน้าตาเนี่ย มันจะเหมือนคล้ายๆ อาร์ ห้าร้อย เลยนะครับ เพราะว่าผมพยายามบิวในสิ่งที่ผมมี แล้วก็มันง่ายต่อการเล่น crit rate ไปในทางนั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Accessory ปืนกันก่อนที่จะไปส่วนของ mod นะครับ Accessory ปืนปัจจุบันนะครับ ผมใช้ตัว Muscle เป็น Hammer Compensator Optic เนี่ยเป็น Compact Reflex Sight นะครับ ส่วน Tactics เนี่ยจะเป็น Triangle Grip แล้วก็ Magazine เนี่ยจะเป็น Extend Rifle Mag นะครับอ่า Stability เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะ ความนิ่งอยู่ที่ เจ็ดสิบ Accuracy อยู่ที่ แปดสิบสี่ นะ ส่วนเรื่องระยะเนี่ยก็ตามนี้นะครับ เจ็ดสิบห้า มาดูในส่วนของของสำคัญกันเลยนะครับว่า mod ตัวนี้ใส่อะไรอยู่ ตอนนี้ผมใส่ Obliterate นะครับ เป็น Tag Violence Obliterate เนี่ยจะทำงานก็คือเมื่อเรายิงติด Shrapnel Hit นะครับ Damage Shrapnel เนี่ยมันจะแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อ path ที่มันเด้ง ดังนั้นเนี่ยหมวก Gas Tight เนี่ยมันเลยส่งผลต่อ mod mod นี้มากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเรายิงติดส่วนอื่นๆของร่างกาย monster ได้มากขึ้นเนี่ย ตัว Shrapnel Damage Bonus มันก็จะเด้งได้เยอะขึ้นด้วยนะ ส่วน Attribute นะครับ เนื่องจากเป็น Tag Violence นะครับ Tag Violence คืออะไร Tag Violence เนี่ยจะมีการันตีแน่นอนว่าจะมี Off Crit Damage ติดอยู่ด้วยนะครับ แต่อันนี้เสียดายนิดนึงตรงที่ ไปลง Weapon Damage เยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้งานได้เหมือนกันนะ ก็มี Crit Damage แล้วก็ Weapon Damage ด้วยนะครับ มาดูในส่วนของ mod เสื้อผ้ากันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ เริ่มต้นที่ส่วนของหมวกเลยนะครับ หมวกตอนนี้ผมตัดสินใจใส่ Fateful Strike นะครับเผื่อใครได้ดูคลิป Build อาร์ ห้าร้อย ฉบับแรกไปนะครับ ก็จะเห็นว่าผมมีการพูดถึง mod mod นี้อยู่ และผมก็ตัดสินใจหยิบมันมาใช้งานนะครับ mod นี้จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือ มันจะไม่สร้างความเสียหาย Weak Spot Damage เลยนะครับ นั่นหมายความว่าต่อให้คุณจะยิงไปที่จุดอ่อน หรือว่า Shrapnel จะเด้งไปที่จุดอ่อนเนี่ย damage มันจะไม่แรงเท่ากับการยิงปกตินะครับ ดังนั้นมันเลยเป็นเงื่อนไขที่ว่าเราจะไม่ยิงจุดอ่อนในปืนกระบอกนี้นะครับ เราจะไปยิงจุดที่ยิงได้ง่ายที่สุดในส่วนของ monster หรือเป้าหมายที่เราต้องการจะยิง แต่ข้อเสียที่ทำให้ยิงจุดอ่อนไม่ได้นะครับ มันทดแทนมาด้วย เราจะมี crit rate เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์และได้ crit damage มาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ส่วน Attribute นะครับก็ตามนี้ผมติด crit damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Weapon Damage อีก สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์รวมถึงมี damage Grade หนึ่งด้วยสำหรับการยิงบอสนะ มาต่อในส่วนหน้ากากกันเลยนะครับ หน้ากากตอนนี้ผมยังใช้เป็น Explosive Shrapnel อยู่ เพราะว่ามันก็ถือว่าทำงานได้ดีเลยทีเดียว แต่ว่าสังเกตไหมครับว่าในวิกิเนี่ยเขาเขียนไว้ สี่ร้อย ซึ่งฉบับจริงเนี่ยมันอยู่ที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่ามันโดน nerf แก้ไขไปบ้างแล้วนะครับ มันก็เลยอาจจะเบาลงเล็กน้อย แต่มันก็ยังแรงอยู่นะนะ ส่วน Attribute นะครับ ตอนนี้หลักๆจะเป็น Shrapnel Damage Bonus หกเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าตัวคูณ Damage จาก tag Shrapnel จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเรามี Shrapnel Damage ตรงนี้ มันจะคูณเยอะขึ้นมากๆนะครับ ส่วนวิธีการหานะครับก็คือการหาจากการเปิดกล่อง Prime War ระดับโปรง่ายที่สุดนะครับ ซึ่งเรามีคลิป Prime War ระดับโปรแล้วก็สามารถย้อนกลับไปดูในคลิปก่อนหน้าได้เลยนะครับ ไปดูกันในส่วนเสื้อ เสื้อผมก็ยังตัดสินใจใช้ Quick Comeback อยู่ จริงๆ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมถึงไม่ใช้ mod พวก Cover Advance หรือว่า เวจูอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ง่ายสุดเลยนะครับ เพราะว่าผมต้องการให้เรามีเรื่องของ survivability ด้วย การเอาชีวิตรอดในระดับสูงๆของ dungeon ระดับโปรเนี่ยผมบอกเลยว่ามันสำคัญมากๆนะครับ ดังนั้นแล้วผมเลยตัดสินใจที่เราจะสามารถไปได้ทุกคอนเทนต์ก็ต้องเอาตัวรอดได้ด้วย Quick Comeback เลยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดี รวมถึงมันติด tag Attribute ของ Violence เข้ามาด้วย แล้วก็เลยจะได้ Crit Damage แถมเข้ามาด้วยนะครับ ส่วนของกางเกงนะครับ ตอนนี้ใส่เป็น Dead Shot Violence อยู่ ซึ่งตัวนี้นะครับจะส่งผลกับอาวุธประเภทปืนทุกประเภทนะครับ ที่ไม่ใช่ Melee Weapon นะนะ มันจะเพิ่ม Crit Damage ห้าเปอร์เซ็นต์ในเวลาที่เรายิงติด crit แล้วมันจะสามารถ stack Crit Damage ได้สูงสุดถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ magazine เนี่ยถ้าเรารีเมื่อไหร่นะครับ buff มันจะหายทันที แล้วก็ไปนับใหม่ใน magazine ถัดไปนะครับ ส่วนของ Attribute นะครับเนื่องจากเป็น tag Violence นะก็จะติด Crit Damage มาด้วย ถุงมือยังเป็น Crit Amplifier อยู่นะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมีทั้ง Crit Rate และ Crit Damage เลย ก็เลยต้องใส่ส่วนนี้มา หรือใครจะใส่เป็นส่วนของ Crit Boost ที่เป็น Crit Rate อย่างเดียว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะ แต่ผมรู้สึกเสียดายที่ว่าเอา ห้าเปอร์เซ็นต์ที่เป็นเพิ่ม Crit Rate ตรงนั้นเนี่ย เรามาเพิ่ม Crit Damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย น่าจะเป็นส่วนที่ดีกว่านะ ส่วน tag Violence นะครับก็เหมือนเดิมนะ ติด Crit Damage มาด้วย ส่วนรองเท้าเนี่ยก็ใช้เป็นตัวนี้เลยนะครับ Secure Strike Violence ตัว Core Effect เนี่ยก็คือถ้าเราอยู่คนเดียวรอบๆข้างในระยะ เจ็ด เมตร ไม่มีศัตรูเลยนะครับ เราจะได้ Weapon Damage สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับเวลาเราไปลง Prime War ลงบอสอะไรพวกนี้มันไม่มีศัตรูอยู่ใกล้ในระยะ เจ็ด เมตรอยู่แล้วนะครับมันก็เลยจะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้น ส่วนอันนี้ก็ตามนี้นะครับจะมี Weapon Damage หกเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Crit Damage อีก เก้าเปอร์เซ็นต์นะมาดูในส่วนของ Cradle กันบ้างนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง จริงๆ มันเปลี่ยนแค่อย่างเดียวเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไล่ไปทีละอย่าง อย่างแรกนะครับ Deadly Combo อันนี้ได้ใช้งานอยู่บ้างเล็กๆ น้อยๆนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ส่งผลเยอะขนาดนั้นนะครับหลังจากที่เราโจมตีจุดอ่อนนะครับ Weak Spot ด้วยกระสุน Effect เนี่ย Shrapnel เนี่ยพวกนี้เราก็จะได้ damage เพิ่มเติม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ เป็นเวลา สาม วิ ส่วน handgun อันนี้ก็คือใส่ไว้เฉยนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะใส่อะไรแล้วนะ คือจริงๆ เราจะใส่ส่วนพวกอ่า Deviation Master เข้ามาก็ได้ในกรณีที่เราเรียก Deviant มา มันก็จะ boost damage เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าบางทีบางครั้งผมขี้เกียจใช้อ่ะผมก็เลยไม่ได้ใส่เข้ามาด้วย ส่วนใครจะ Optimize เอาไปใช้งานก็ใช้ได้เหมือนกันนะ หรือเราจะใส่ Master Tactician ก็ได้นะครับ เวลาเราใช้พวกอ่าอุปกรณ์ปานะ พวกมีดปาระเบิดมืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องปาให้โดนก็ได้นะครับ เราจะทำ damage กับบอสเพิ่มขึ้นได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบห้า วินะ ก็ขึ้นอยู่กับ Manage จัดการเลย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้อาวุธปา ก็เลยไม่ได้ใช้งาน แล้วก็ไม่ค่อยได้เรียก Deviant ด้วย ส่วนต่อไปนี่ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับ Automatic Weapon Enhancement ตัวนี้จะเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ เวลาเราถือปืนประเภท Rifle แล้วก็จะ reload สิบเปอร์เซ็นต์ของ magazine ทันทีนะครับ เวลาเราจัดการศัตรูได้นะ Rapid Aid นะครับ อ่ะ อันนี้ต้องติดไว้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นมากๆ Tactical Combo นะครับ อันนี้ก็จำเป็นมากๆนะ เวลาเรา reload กระสุนเนี่ย อย่างน้อยเราจะได้ Weapon Damage เพิ่มเติมมา สี่ วิก็ยังดีนะ Sprint อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่เราจะต้องบังคับใช้อยู่แล้วนะ เพื่อที่เราจะได้ Movement Speed เพิ่มขึ้นด้วย Bounty Hunter อันนี้ก็เป็นส่วนกรณีที่เราใช้ Recurve Crossbow เนี่ยเป็นตัว tag สร้าง buff ให้กับศัตรู แล้วเราก็จะได้ทำ damage ส่วนตรงนี้ได้เพิ่มขึ้นด้วย ก็มันก็ได้ใช้งานบ้างในบางโอกาสนะครับ ถ้าเราได้ใช้งานตัว Recurve Crossbow จริงๆนะ ส่วนสุดท้ายที่มีการแก้ไขเพิ่มเข้ามานะครับคือ Bullet Hunt ตัวนี้นะครับหลังจากที่เราฆ่าเป้าหมายได้นะ Shrapnel Damage จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Shrapnel Crit Damage เพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ในกรณีที่เรายิงพวกประเภทบอสที่มันไม่ได้ตายในทีเดียวนะ มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากนะครับ แต่ว่าก็ใส่ไว้ในกรณีที่เรายิงพวก minion ตัวเล็กๆอะไรพวกนี้นะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของเวลาเราถือปืนกันบ้างนะครับว่า status มันจะเป็นยังไงนะ หลังจากที่เราถือปืน SCAR ขึ้นมาแล้วนะครับ Battle Status ณ ปัจจุบันที่ผมมีนะครับ Crit Rate อยู่ที่ สี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ Crit Rate หนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ Weak Spot Damage ไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจาก mod ตัวนี้นี่แหละ mod ส่วนหัวเนี่ยมันทำให้เราไม่มี Weak Spot Damage เลยนะครับ Weapon Damage อยู่ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วก็ส่วนอื่นๆตามนี้เลยนะครับ Damage Boss มันจะมาเพิ่มตรงนี้นะครับ Shrapnel Damage Bonus อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าเราได้จากตัว mod มาอีก หกเปอร์เซ็นต์นะ เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานจริงๆกันบ้างนะครับว่ามัน work หรือไม่ work ยังไง แล้วก็มันใช้งานง่ายแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานจริงกับหุ่นฟางกันบ้างนะครับว่ามันทำงานยังไงนะ ก็อย่างที่เคยอธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเราจะสู้กับมอน elite ที่มันสามารถติด Blue Eyes ได้เนี่ย แนะนำว่าเราหยิบ crossbow มาแล้วก็ยิงจุดอ่อนได้เลยนะครับ แต่พอเรายิงจุดอ่อนเสร็จเราจะไม่ควัก SCAR มาเพื่อยิงจุดอ่อนซ้ำนะครับ เพราะปืนนี้ไม่ deal damage กับจุดอ่อน เราจะยิงไปในส่วนที่ยิงง่ายที่สุดหรือคือส่วนตัวนั่นเอง หรือส่วนไหนก็ได้นะ ที่มันใหญ่พอที่จะทำให้เรายิงโดนนะ อ่า damage จะประมาณนี้นะครับ มันไม่ได้สูงมาก มันไม่ได้สูงเป็นหลัก เจ็ดหมื่น เป็นแสนอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเราเน้นเล่นง่าย เพราะว่ามันไม่ใช่ทุกอย่างที่เราจะสามารถ maximize damage ได้นะครับ ดังนั้นการที่จะทำให้มันเล่นง่ายที่สุดเนี่ย ผมว่ามันดีที่สุดแล้วนะครับ ยิ่งสำหรับเซิร์ฟ พี วี อี เนี่ย คือคุณไม่ได้ต้องการความหรูหราหมาเห่าอะไรขนาดนั้น ดังนั้นการเล่นง่ายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผม แล้วก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ไม่ได้อยากจะทำให้มันยุ่งยากด้วยนะ ก็เผื่อเป็นวิธีที่สนใจ ทีนี้เรามาดูเกร็ดเล็กๆน้อยๆกันบ้างว่ามันแตกต่างยังไง ทำไมถึงแนะนำให้ยิงตัวนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มยิงที่หัวก่อน มาดู damage ว่ามันเท่าไหร่ ห้าร้อย ห้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ต่อให้ติด crit ก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย แต่ถ้าเรายิงเข้าไปที่ตัวล่ะ ห้าร้อยเก้าสิบแปด เหมือนกันนะครับ เห็นไหม ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปยิงจุดที่ยิงยากเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามารอดูว่าถ้ามัน trigger shrapnel เนี่ย มันจะเด้ง damage เท่าไหร่ เห็นไหมครับ สองพันสี่ร้อย แรงกว่ายิงปกติอีกนะ เห็นไหม สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย นี่ ปืนนี้มันเลยเล่นง่ายมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในแบบที่เรายิงแล้วไม่ใช้ recurve crossbow เลยว่า damage มันจะเป็นยังไงนะครับ ผมว่า damage มันก็ไม่ได้แย่นะสำหรับกรณีที่เล่นแบบเงื่อนไขน้อยนะครับ แล้วก็เน้นยิงให้มันโดนอย่างเดียวนะ วิธีการเล่นปืนกระบอกนี้มันมีวิธีเดียวเลยคือแค่คุณยิงให้มันโดน แล้วเดี๋ยวปืนทำงานเองนะครับ แค่นั้นพอเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูท้ายคลิปกันนะครับว่าถ้าผมเอาไปลง dungeon เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งผมจะใช้ดันหมาป่านะครับ เป็นบอสหมาป่า Shadow Hound กับดันตู้เย็นไซโลตู้เย็นนะ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวอธิบายให้ฟังก็คือดันหมาป่าเนี่ย Shadow Hound เนี่ยจุดอ่อนมันใหญ่มากๆนะครับ ก็คืออยู่ตรงปาก ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยจะดูกันว่าถ้าเราไปใช้งานจริงเนี่ยมันจะเล่นได้ง่ายมากน้อยแค่ไหน ส่วนไซโลตู้เย็นนะครับ อันนี้เท่าที่ผมเล่นมานะ ผมยังไม่เห็นจุดอ่อนมันเลย ดังนั้นเราก็จะไปมองอีกว่าในกรณีที่บอสไม่มีจุดอ่อนเนี่ยปืนนี้มันยังใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้กด sub กดไลค์ช่องก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ หรือว่าถ้ามีคำถามอะไรก็ถามมาในใต้คลิปได้เลยนะ ผมก็จะตอบเท่าที่ผมรู้แล้วก็ตอบได้ เราไปดูกันนะครับว่าใช้งานจริงเป็นไง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ครับ